เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ FeastA นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาอ่าน Patch Note ของเกม Apex Legends ใน Season 5 กัน คือผมเพิ่งเล่นซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก ผมก็เลยเพิ่งมารู้ว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกที่มันจะไม่มีการนำปืนใหม่เข้ามานะฮะ แต่ว่าก็เห็นว่ามีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป ก็ยังไงเราลองไปดูกันนะฮะ อ้าวกดผิด โอเค อันดับแรกที่เรารู้กันเลยก็คือตัวละครใหม่หรือว่า Legends ใหม่ของเราเนี่ยก็คือ โลบ้านะฮะ เป็น ตัวละครผู้หญิงที่เพิ่งเข้ามาในเกมของเรา สำหรับ passive ของเธอนะฮะ ก็จะเป็นการมองเห็นวัตถุที่อยู่ในระดับ High Tier Loot เป็นต้นไปก็คือของสีม่วงหรือว่าของสีทองนะฮะ ซึ่งก็จะเห็นทะลุกำแพงได้เลย ซึ่งจะมีระยะเท่ากับ Ultimate ของเธอนะฮะ ส่วนสกิล Q หรือว่าสกิลกดใช้ของเธอเนี่ยจะเป็นการปา เขาเรียกว่ากำไลข้อมือนะฮะ เพื่อเป็นการวาร์ปไปยังจุดที่ต้องการ ซึ่งเราสามารถกด หยุดก่อนเวลาหรือว่าลงไปที่พื้นณจุดๆนั้นได้โดยการกด Q อีกครั้งหนึ่งหรือว่ากดสกิลซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วน Ultimate ของเธอเนี่ยเรียกว่า Black Market Boutique นะครับ ก็จะเป็นการวางพื้นที่หรือว่าวางอุปกรณ์ลงไป ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ย เลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าหยิบไอเทมที่อยู่ในระยะ
Anyone up for some shopping?
ขอบเขตของ Ultimate เนี่ยมาได้เลยคนละ2ชิ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าศัตรูด้วยก็เช่นกันนะครับผม
Mama's got a brand new bag.
อันต่อไปก็คือมีการปรับอัปเดต map King Canyon นะฮะ ก็ ผมยังไม่ได้ไปดูในเกมอะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อันใหม่ที่เกิดขึ้นมาใน King Canyon ก็คือ Charge Power Tower นะฮะ Charge Tower เนี่ยมีความสามารถในการที่ สำหรับคนที่ไปกดเปิด มันจะมีปุ่มให้เราเข้าไปเปิดอยู่ใน King Canyon ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ Ultimate ของเราเนี่ยสามารถ Recharge เสร็จได้ทันทีเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวก Quest หรือว่า Challenge ใหม่ๆ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลงลึกกับมันเท่าไหร่ ก็โอเค ผ่านๆไป แล้วก็ระบบใหม่เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากก็คือการ reconnecting ของเกมนะครับ เวลาเราหลุดหรือว่าการกดออกจากเกม หรือว่าการ crash ของเกม การ กด alternate F4 ใน PC นะฮะ เขาจะสามารถทำให้เราเนี่ยอนุมัติในการเปิด reconnect หรือว่ากลับเข้ามาเล่นในเกมนั้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แบบว่าปล่อยหลุดทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรายังสามารถทำได้ ยังไม่ตาย เพื่อนร่วมทีมยังอยู่อะไรเงี้ย มันก็สามารถทำได้นะฮะ ถือว่า เฮ้ย ก็ดีอ่ะ เพราะว่าผมหลุดบ่อย <laughs> ทีนี้มาอยู่ในการอัปเดตของตัวละครนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราขอพูดถึงมิราจก่อนเลยฮะ สำหรับมิราจนะฮะ สกิลกดใช้ของ มิราจจะถูกเปลี่ยนไปนะฮะ จริงๆมันก็ยังคงคอนเซปต์เดิมไว้อยู่ แต่ว่าเราสามารถ ใช้ลูกเล่นมากขึ้นได้แล้วกับ skill ของ Mirage นะฮะ โดยการกดใช้ skill Q เนี่ยของเขาก็ยังจะเป็นเหมือนเดิม ก็คือการปล่อย decoy ออกไปข้างหน้า 1 ตัว
Bam to the
แต่ว่าเราสามารถที่จะ
bam.
กด
I'm running out of ideas.
H หรือว่ากดควบคุม ตัว Mirage เนี่ยได้โดยการกด H ซึ่งตัว Mirage เนี่ย หรือว่า decoy ของเราเนี่ยมันจะ เคลื่อนที่ไปในแบบเดียวกับเรานะฮะ แล้วก็การกดใช้ skill อีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการทำลายตัวเก่า เดี๋ยวผมจะลองกดใกล้ๆให้ดูนะ
Go bamboozle.
แปะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมควบคุมอยู่ไม่ว่าผมจะเดินไปทางไหน ตัว decoy ที่ผมเล่นด้วยเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ แล้วก็การกด H อีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยให้มันเคลื่อนที่ในทิศทางเดิมต่อ แต่ว่าเมื่อกี้มันหยุดแล้วไง เนี่ย ฟิว แปะ โอเค สำหรับ Ultimate ของ Mirage นะฮะ ก็จะเหมือนเดิมกับตัวนี้ แต่ ว่าคล้ายๆคล้ายๆกันมากกว่า
How about this way?
ulti อันเดิมเนี่ยก็ถูกนำออกไปเลยนะฮะ ก็คือการกดใช้ Ultimate จะเป็นการสร้างร่างแยกขึ้นมา 6 ตัว 6 6 6 ประมาณ 6 ถึง 8 นี่แหละ แล้วก็ทำให้มันเคลื่อนที่แบบเดียวกับ Mirage นะฮะ โอเค กดอย่างนี้
A decoy escape deployed.
แปะ จะเอออะแอะแอะแอะ <laughs> เนี่ย ตัวละครก็จะเคลื่อนที่เหมือนกับตัวเรานะ แล้วก็จะหายไปตามเวลาที่กำหนดนะครับผม ฟึบ โอเค ทุกคนหายไปละโอเคสำหรับ Bloodhound นะฮะ Bloodhound เพิ่มระยะ
I return to the hunt.
เอ้ย เพิ่มระยะของโซน่านะฮะ จาก 3 วินาทีเนี่ย
Scanning the area.
เป็น 4 วินาที ก็คือโซน่าจะไกลไปอีก ประมาณ 33% แล้วนะ แล้วก็ลดระยะเวลาของการกดใช้ skill ของ Bloodhound นะฮะ จาก 35 วิเป็น 25 วิ ก็ ถือว่าโกงขึ้นนะ รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนแบบจะกดใช้ทีแต่ละรอบอ่ะ คือต้องคิดเยอะหน่อย แล้วก็คริปโตนะฮะ คริปโตเนี่ย ปัจจุบันสามารถที่จะ กด ping โดยการใช้โดรนได้แล้ว เพื่อเป็นการเตือนผู้เขาเรียกว่าไง เตือนเพื่อนร่วมทีมอะว่าอีกฝ่ายอยู่ใกล้ๆนะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ Lifeline นะฮะ จะ อะไรเนี่ย increase lifeline bin radio อ๋อ เขาจะมีโอกาสในการเพิ่มโอกาสในการเจอไอ้กล่องสี เปิดกล่องสีฟ้าให้มันมีช่องสล็อตเพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็เราจะ remove เขาจะนำknockdown shield ออกไปจาก ไอ้ส่วน secret ของ กล่องอันนั้นน่ะ กล่องสีฟ้าๆอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าผมรู้สึกว่ากล่องสีฟ้าในปัจจุบันเนี่ย Lifeline ยังเปิดไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็เพิ่มมาเป็น 20% ก็ดี แต่ผมไม่รู้นะว่าเมื่อก่อนมันกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับ Caustic นะครับผม โอ้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ถือว่าเรื่องดีมาก ก็คือ เพื่อนร่วมทีมเนี่ย จะไม่โดน slow จากแก๊สของเราอีกแล้วนะครับ ก็คือจะปิดวิสัยทัศน์เฉยๆ เลื่อนไม่ลด แล้วก็ไม่ slow แล้วด้วย คือดีมาก เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คือมันก็จะเกิดเหตุการณ์เวลาแบบเราเปิด ulti ไอ้ skill Q หรือว่า ultimate ใช่ไหม เพื่อนร่วมทีมก็จะ slow ด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะลำบาก แต่ว่า ดีขึ้น ดีขึ้น โอเค แต่ว่าอีกอันนึงนี่ผมไม่ชัวร์นะว่าเขาแปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมจะยังไม่พูดแล้วกัน สำหรับ Octane นะฮะ ก็ skill Ultimate ของเขาเนี่ยจะลดเวลาจาก 90 วิมาเหลือ 60 วินาทีนะฮะ ก็ถือว่าเร็วมาก เร็วมาก ก็ดีขึ้น แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่เท่า Mirage ว่ะ Mirage โกงกว่า <laughs> โอเค สำหรับ Gibraltar นะฮะ Gibraltar เนี่ยจะลดระยะเวลาของโดมที่เรากดใช้นะฮะ จาก 18 วินาทีเนี่ยจะเหลือแค่ 12 ผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าคือปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า Gibraltar ค่อนข้างจะขี้โกงในการสู้ใน teamfight มากๆ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถสร้างพื้นที่มาโซนได้แม้ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นที่โล่งขนาดไหนก็ตามเนี่ย ก็ถือว่าดี ถือว่าดี สำหรับ Pathfinder นะฮะ ก็อันนี้ถือเป็นการ nerf Pathfinder แบบสุดๆเลยนะ คนเล่น Pathfinder ต้องเซ็งโคตรแน่เลย <laughs> เช่นผมนะฮะ ก็ cooldown ของ Grappling Hook หรือว่า skill กดใช้ของ Pathfinder เนี่ยจะลดเพิ่ม จะเพิ่มจาก 15 วิเป็น 35 วินาที ก็ถือว่าปรับมาค่อนข้างจะ nerf นะฮะ โดยใน Designer Note นะฮะเขาระบุไว้ว่าในความสามารถในการเพิ่มในการ reposition หรือว่าการเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งใน Apex เนี่ย Pathfinder เนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็ถือว่าขี้โกงด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาสามารถที่จะใช้ grappling hook หรือว่า skill กดใช้เนี่ยได้บ่อยเกินไปใน1 fight เขาก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมาในเป็น 35 นี่แหละ เพราะว่าแปลว่า Pathfinder เนี่ยชุบเพิ่มเขาเรียกว่าไง เพื่อให้ Pathfinder เนี่ยต้องคิดอะก่อนที่จะใช้ grappling hook ดีๆ เพราะว่า cooldown มันนานมากๆในปัจจุบันนะฮะ โอเค จบละสำหรับอัปเดตของตัวละคร ทีนี้มาพูดถึงอัปเดตไอเทม อันนี้เมื่อกี้ผมลองไปกดใน Firing Range มาดูก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าไม่ได้มีปืนอันไหนที่เพิ่มหรือว่าถูกนำออกไปอะไรยังไงนะฮะ ก็อันดับแรกที่เราเห็นก่อนเลยก็คือ Mastiff ปืน Mastiff ที่อยู่ใน Care Package เนี่ย มันจะถูกนำออกจาก Care Package นะ แต่ว่าจะถูกนำมาอยู่ในการ drop แบบอุปกรณ์พื้นฐานที่ drop ตาม map แล้วแต่ว่ามันก็ถูกลดความสามารถลงมาด้วย เช่น damage ที่กระสุนคือ Mastiff มันปล่อยออกมาหลายนัดใช่ป่ะ ซึ่งแต่ละนัดเนี่ยมันจะ damage ลดลงแล้ว จาก 18 เหลือ 13 ก็ลดลงมาเกือบ 20% มั้ยประมาณ 15% อะไรเงี้ย ลดมานิดหน่อย ก็ลดมาเยอะอยู่ แต่ว่าพอรวมๆแล้วมันเยอะใช่ป่ะ แล้วก็ลด damage ที่แรงขึ้นต่อหัวจาก 2.0 เป็น 1.25% ก็จากแรงขึ้น 2 เท่าที่หัวก็แรงแค่ 1.25% เอ้ย 125% ก็ถือว่า nerf มาหนักนะ แต่ว่ามันก็ make sense เพราะว่า พอมันกลายเป็น item ที่ drop ได้ตาม map มันก็ต้องโดน nerf อะเนาะ แล้วก็ลด ระยะหวังผลนะฮะจาก fire rate เอ้ย ลด fire rate อัตราการยิงอ่ะก็คือน่าจะยิงเร็วขึ้นนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่แปลผิดโทษโทษ แล้วก็กลับกันเนี่ยใน Peacekeeper ก็คือ Peacekeeper จากที่มัน drop ตาม map ได้ปกติใช่ปะก็จะถูกนำไปใส่ไว้ใน Care Package แล้วอ่ะแล้วก็ น่าจะมีการ buff ด้วยใช่ไหมเนี่ย ลด rechamber time น่าจะเป็นระยะเวลาการชาร์จของ Peacekeeper ที่ใช้ที่มีติด Hop Up อ่ะมาแล้วลดมานิดหน่อยจาก 1.2 วิมั้งเป็น 0.9 วิ ลดระยะเวลาการ reload นะฮะเอ้ย ใช่ ลดระยะเวลาการ reload จาก 2.65 เป็น 2.45 ถ้าเกิดว่ามีกระสุนค้างไว้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีกระสุนใน Peacekeeper เลยเนี่ย จะลดจาก 3.6 วิเป็น 3.35 วิ ก็ถือว่าดีขึ้น แล้วก็ Alternator เนี่ยจะเพิ่ม จำนวน magazine ใน1 mag แล้วนะฮะ จากที่ถ้าเกิดว่าไม่มี mag อยู่ใน Alternator เนี่ย มันจะเพิ่มจาก 16 เป็น 19 แล้วก็ถ้าเป็น level 1 mag level 1เนี่ยจะเพิ่มเป็น 22 level 2 เพิ่มเป็น 25 level 3 เพิ่มเป็น 27 RE 45 นะฮะ ก็เพิ่ม damage ขึ้นมา <laughs> 1 แต้ม <laughs> จาก 11 เป็น 12 แล้วก็ลดระยะเวลาการ reload กระสุนนะฮะ ลงมานิดนึง 0.25 วิโดยประมาณ โอเค Havoc เนี่ยจะเพิ่ม recoil หรือว่าความดีดใน vertical แนวตั้งอ่ะ แล้วก็ เพิ่มแนวนอนขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็เพิ่ม ขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> ใน 2 นัดแรกนะฮะ สำหรับ Longbow เนี่ยก็จะลด damage ของ damage ที่โดนหัวลงมา 0.05% ก็คือลดมา 5% นั่นแหละลงมานิดหน่อยไม่เยอะมาก สำหรับ Wingman นะฮะ ก็ลด damage ลงมาเหมือนกันจาก 210% เป็น 200% นะก็ นิดนึงนิดนึง เพราะว่า Wingman ก็ยังโกงอยู่เนาะ Hop Up ก็คือตอนนี้มันมี Hop Up ใหม่ขึ้นมา เพราะว่า ด้วยความที่ Longbow กับ Wingman เนี่ยมันโดน nerf ใช่ปะ ทีนี้เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือ Hop Up ที่ชื่อว่า Skull Piercer ก็คือ Hop Up เจาะหัว <laughs> เจาะเกาะใส่หัวเจาะเกาะกะโหลกอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งมันจะช่วยเพิ่ม ความสามารถในการ headshot ของ Longbow กับ Wingman นะฮะ อย่างตอนแรกที่ Longbow โดน nerf ไปเป็น 2.1 ใช่ปะแต่ถ้าเรามีไอ้ Hop Up ชิ้นเนี้ยใส่ไว้ใน Longbow เนี่ยมันจะเพิ่มจาก 210% เนี่ยเป็น 250% นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ Wingman เนี่ยก็ถูกเพิ่มมาเหมือนกันเป็น 225% ภาพรวมก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มี Hop Up มันก็จะเบาลงนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมันก็แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็เขานำ Anvil Receiver ออกไปนะฮะ ที่ผมเข้าใจถูกนะ แล้วก็ สำหรับเกาะทองเนี่ยมันจะนำความสามารถในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ Shield Cell แล้วก็ใช้ Syringe เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2 เท่านะฮะ แต่ว่าความสามารถในการ ใช้ ไอ้พวก ยา buff ต่างๆเนี่ย เร็วขึ้นเนี่ยมันจะก็จะถูกนำออกไปแทน คือก็หมายถึงว่าคือเราจะใช้ได้ มากขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเวลาที่เท่าเดิม คือมันเหมือนเป็นการ nerf มากกว่าที่ จะเป็นการ buff นะเพราะว่ามันทำให้เราแบบว่าจำเป็นจะต้อง ใช้เวลามากขึ้นในการปั๊มยานะฮะ แล้วก็ bug fix นิดๆหน่อยๆ โอเค เฮ้ย หมดแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ปรับเกมนี้ gameplay รอบนี้ถือว่าปรับเยอะนะ คือด้วยความที่ผมเป็นnew player ด้วยความที่เข้ามาเล่นในตอนซีซั่น4อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการปรับที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ gameplay ของ ซีซั่นนี้นะฮะ ก็ ยังไงเราก็รอติดตามไปด้วยกันนะครับผม ก็ถ้ายังไง คลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับใครที่ชอบสนใจอะไรยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ถ้าชอบผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จริงๆผมทำคลิปหลายเกมมาก ก็ถ้ายังไงฝากไปติดตามกันด้วย ผมติดคำว่าก็ชิบหายเลยว่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับผมก็ไปละ อยากเลิกพูดคำว่าก็อย่างวะ